สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับศึกสามเซียนนะครับปะทะกันนะครับ เป็นเรื่องงามยามดีครับ ไม่ใช่ว่าจะหาโอกาสที่เราจะมีเจ้าสโคปดูนกนะครับ รุ่นท็อปนะครับสามยี่ห้อนะครับสามรุ่นเนี่ยมาพร้อมๆกันนะครับ ใช่ครับทางเราเป็นตัวแทนของทั้ง Kowa นะครับ Swarovski แล้วก็ Zeiss นะครับผมซึ่งเราก็ได้นำสโคปดูนกเนี่ยครับรุ่นท็อปสุดเนี่ยเข้ามานะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยครับเอาเข้ามาอย่างเช่นเจ้าฮาเปียนะครับ เคยเอาเข้ามาเนี่ยแว็บเดียวก็มีลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับผมตัว Swarovski เนี่ยก็มาบ้างไม่มาหมายถึงว่ามีของมาเราขายไปมันไม่อยู่ไม่พร้อมกันนะครับ วันนี้ได้โอกาสเรื่องงามยามดีเราก็คือเป็นศึกสามเซียนนะครับ เอามาประชันกันเลยครับ ให้เห็นกันจัดๆว่าใครเจ๋งกว่ากัน ในโลกของกล้องดูนกนะครับ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมี สามกษัตริย์นะครับ Three King นะครับ ก็คือได้แก่นะครับผมขอเรียงตามตัวอักษรนะครับ ก็คือ L นะครับตัว L ก็คือไลกานะครับเยอรมนีนะครับ แล้วก็มี Swarovski นะครับของออสเตรียนะครับ แล้วก็ Carl Zeiss ก็คือ Zeiss ของเยอรมันเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นในโลกของอ่ากล้องสองตานะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงตัวสโคปดูนกแล้วเนี่ย เราไม่สามารถจะลืมเจ้า Kowa ได้ครับ เพราะว่า Kowa เองเนี่ยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมทั้งจากชมรมดูนกมหาลัยคอเนลนะครับ ในแง่ของเป็นสโคปดูนกยอดเยี่ยมนะครับ หรือว่าเป็นสโคปส่องเป้ายอดเยี่ยมนะครับ ที่ถูกคัดโดย ยู เอส Army Sniper นะครับ มันในแง่ของสโคปแล้วเนี่ย Kowa ก็เลยกลายเป็น king ที่สี่นะครับ แต่วันนี้เรามีอยู่แค่สาม สาม king หรือสามเซียนนั่นเองครับ เพราะว่าทางร้านไม่ได้เป็นตัวแทนไลกานะครับ เราก็เลยไม่มีตัวไลกามาเปรียบเทียบนะครับ มันวันนี้เราก็เลยขอเอาเจ้าสโคปดูนกนะครับ ก็เริ่มจาก Kowa นะครับ อันนี้ผมเรียงตามตัวอักษรนะครับ ไม่ได้เตรียมตามความชอบตามตัวอักษรก็คือเริ่มต้นจาก Kowa นะครับ Kowa ที เอส เอ็น เก้าสิบเก้า เอ นะครับ หน้าเลนส์ตัวนี้ก็จะได้เปรียบสุดละก็คือหน้าเลนส์เก้าสิบเก้า มิลนะครับ แล้วก็ถัดมาด้วยเจ้า Swarovski นะครับ เอ ที เอ็กซ์ เก้าสิบห้า นะครับ หน้าเลนส์วัตถุ เก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น Zeiss นะครับ Zeiss Harpia นะครับ เก้าสิบห้า หน้าเลนส์ตัวนี้ก็เป็น เก้าสิบห้า มิลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คือเราทุกคนในร้าน Outdoor Vision นะครับ ก็จะมาร่วมกันดูแล้วก็ให้ความเห็นนะครับว่าคนไหนเนี่ยชอบ scope ตัวไหนเพราะเหตุผลอะไรนะครับ นอกจากความเห็นของน้องๆนะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บนะครับภาพนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ ของ scope ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ด้วยเจ้าสมาร์ทโฟนอะแดปเตอร์ของ Gold Sky นะครับ แล้วก็ผมใช้ iPhone สิบสี่ นะครับ ก็เป็นการบันทึก ซึ่งเขาบอกกล้อง iPhone สิบสี่ นี่ก็ดูเสมือนจริงที่สุดแล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นมาดูภาพกันนะครับว่า ภาพแต่ละอันที่เราได้นี่เป็นยังไงนะครับ ไปตามชมกันครับผม ครับมารู้จักกับ เซียนตัวแรกครับ อันนี้ผมเรียงตามตัวอักษรแล้วนะครับ ก็คือเจ้า Kowa ที เอส เอ็น เก้าสิบเก้า ครับ A เก้าสิบเก้า ก็บอกแล้วเป็นขนาดของหน้าเลนส์วัตถุนะครับ ก็คือหน้าเลนส์วัตถุขนาด เก้าสิบเก้า มิลลิเมตร ซึ่งถ้าในสามเซียนที่เราเปรียบเทียบกันเนี่ย ตัว Kowa ก็จะได้เปรียบมากสุดนะครับ ก็หน้าเลนส์วัตถุจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะครับผม อันนี้เนี่ยถ้าเราใช้กับเลนส์ตาซูมนะครับ ก็คือจะได้อัตราขยายระหว่าง สามสิบ เท่านะครับ จนถึง เจ็ดสิบ เท่านะครับ ก็คือ สามสิบคูณเจ็ด สามสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับเท่าครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับผม ตัวตัวเรือนของเจ้า scope Kowa นะครับ วัสดุเนี่ยจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้มีการเคลือบผิวยางนะครับ ก็มันความรู้สึกเวลาเราเคาะเนี่ยมันจะเป็นเป็นโลหะเลยนะครับผม แล้วก็ปุ่มปรับโฟกัสเนี่ยเป็นแบบหมุนนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นสไตล์เดิมของอย่าง ที เอส เอ็น แปดสิบแปด เลยครับ ซึ่งตัวปุ่มปรับโฟกัสเนี่ยก็จะมีเฟืองสองอันนะครับ มีปรับหยาบนะครับ ถ้าเราหมุนเนี่ยมันก็จะหมุนได้เร็วแล้วก็ตัวละเอียดนะครับ ปรับช้าๆนะครับ ก็ ปุ่มปรับแบบนี้ก็ คนที่ชอบเนี่ยก็ มันถนัดนะครับนะครับ แล้วก็ซูมก็จะเห็นชัดเจนตรงนี้เลยนะครับผม ตัวสีสันของของเจ้า scope Kowa ก็เป็นสีเขียวครับ สไตล์ของ Kowa อยู่แล้วนะครับ ก็ น้ำหนักเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับจำไม่ได้นะครับ ความยาวน้ำหนักเดี๋ยวลงให้ดู ก็เป็นพูดง่ายๆตัวนี้ก็คือเป็นตัว ที เอส เอ็น แปดแปดสาม นะแล้วก็ขยายออกมาให้มันตัวโตขึ้นนะครับผมครับก็อันนี้เป็น Kowa scope Kowa นะครับ เป็น เซียนแรกนะครับของสามเซียนที่เราประชันวันนี้ เซียนที่สองครับก็มาเป็นสาวมาจากออสเตรียนะครับผมก็คือ scope Swarovski ครับผม Swarovski เนี่ยจริงๆเนี่ย คนส่วนใหญ่จะรู้จักนะครับคือในแง่ของคริสตัลนะครับ แต่ในโลกของนักดูนกแล้วเนี่ย กล้องสองตา Swarovski นะครับเป็นที่โปรดปรานของนักดูนกทั่วโลกเลยครับแล้วก็รวมถึงเจ้า scope ดูนกเช่นกันนะครับผม ตัว Swarovski โมเดลนี้ก็คือตัว เอ ที เอ็กซ์ เก้าสิบห้า นะครับก็คือขนาดหน้าเลนส์วัตถุ เป็น เก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม จุดเด่นของเจ้า scope Swarovski เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยครับ มันเด็ดตรงที่ว่า เวลาเราเลือกนะครับมันจะมีส่วนนี้ที่เป็นส่วนของ body นะครับแล้วถ้าเราอยากได้เลนส์ตา คือมันจะมีชิ้นตรงนี้เป็นชิ้นของส่วนของเป็นตัวเลนส์ตานะครับเราสามารถจะเลือกเป็นตัวคอตรงหรือคอเอียงได้เลยนะครับโดยการที่เปลี่ยนชิ้นเลนส์ชิ้นนี้ตัว body นี้ใช้มาตรฐานร่วมกันนะครับผมมันตัวเนี้ย ถ้าเราเลือกอย่างเป็น scope คอเอียงนะครับก็จะมากับชุดตัวซูมเรียบร้อยเลยนะครับเลนส์ตานะครับกับตัวตรงกลางนี่เรียบร้อยซึ่งตัวนี้ก็จะอัตราขยายก็จะปรับอยู่ระหว่าง สามสิบถึงเจ็ดสิบ เท่าเหมือนกันนะครับผมนะครับก็เวลาปรับอัตราขยายก็จะอยู่ปุ่มตรงนี้นะครับไม่ได้อยู่ตรงตัวเลนส์ตานะครับอ๋อผมลืมบอกไปตัว ข้อดีของ scope พวกนี้ก็คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชิ้นเลนส์ตาตรงหรือเลนส์เป็นเป็นแบบคอตรงหรือคอเอียงครับเราก็เปลี่ยนชุดชุดนี้อย่างเดียว ไม่เหมือนอย่าง Kowa นะครับแต่ข้อเสียก็คือตัว ชิ้นนี้มันก็จะมากับเลนส์ตาที่เป็นซูม fix เลยนะครับในขณะที่ Kowa เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเลนส์ตาได้นะครับจะเปลี่ยนเลนส์ตาเป็นเลนส์ตาซูมหรือเลนส์ตา fix ก็ได้นะครับก็ ดีเสียต่างกันนะครับผม แล้วก็ ปุ่มปรับโฟกัสเนี่ยครับก็จะเป็นแบบปรับที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ปุ่มปรับโฟกัสแบบนี้มีข้อดีครับก็คือมันจะทนทานกว่าแบบที่หมุนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เฟืองเนี่ยมันจะอยู่ข้างในซ่อนข้างในเลย มันเวลาการปรับเนี่ยก็จะนุ่มนวลกว่า แล้วก็ ความแข็งแรงทนทานเนี่ยมากกว่าครับผมครับ ก็ นี่แหละครับก็เป็นเจ้าเซียนตัวที่สองนะครับมาจากออสเตรียครับ Swarovski ครับ เซียนตัวที่สามวันนี้นะครับมาจากเยอรมันครับ แล้วถ้าเราพูดถึง ผู้ผลิตกล้องส่องทางไกลคนแรกของโลกนะครับ แน่นอนครับบริษัท Carl Zeiss นั่นเองนะครับ มัน Zeiss เนี่ยเป็นผู้ผลิตเลนส์และกล้องเนี่ยทำมาเนี่ยร้อยเจ็ดสิบกว่าปีแล้วครับ แล้วก็ ตัว Zeiss ก็ได้ออกตัว scope scope ดูนกนะครับ เปลี่ยนโมเดลใหม่เนี่ยเป็นรุ่น Harpia นะครับ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับผมครับ จุดเด่นของ Harpia นะครับก็คืออย่างแรกคือมีการเปลี่ยนนะครับ ระบบโฟกัสจากที่เป็นมือหมุนคล้ายๆของ Kowa นะครับ เป็นระบบที่เป็นตัว body focus นะครับ ก็ Zeiss ก็เคลมว่าวิธีนี้การปรับ body เนี่ยมันจะแข็งแรงกว่านะครับ อันที่สองซึ่งก็แปลกดีนะครับ ก็คือตัว Zeiss Harpia เนี่ยมีเลนตานะครับ เลนตาซึ่งจะกว้างกว่าชาวบ้าน อย่างเช่นถ้าเราเอามาใส่กับ Harpia เก้าสิบห้า เลนตาตัวนี้จะเป็นเลนตาซูมอยู่ช่วงระหว่าง ยี่สิบสาม เท่า กว้าง ยี่สิบสาม นะจนถึงซูมสูงสุดคือ เจ็ดสิบ เท่านะครับ ก็มันในบรรดา สามเซียนเนี่ย Zeiss เนี่ยได้เปรียบในเรื่องเลนตาว่าทำดูมุมกว้างได้ได้มากกว่านะครับ แล้วก็ที่แปลกอันนิดนึงซึ่งอาจจะไม่ค่อยชินสำหรับผมนะก็คือเวลาปรับปรับอัตราขยายนะครับ มันจะมาปรับบนนี้นะครับ แล้วก็ Zeiss ก็จะไม่เขียนเป็นเลขอัตราขยายครับ เพราะว่าเนื่องจากเลนตาตัวนี้ถ้าไปใส่ Harpia แปดสิบห้าเนี่ยอัตราซูมมันจะไม่เท่ากับ Harpia เก้าสิบห้า มันวิธีการบอกตัว body ข้างๆก็จะบอกเป็นแค่เลขหนึ่งคือหนึ่งเท่า อย่างถ้าหนึ่งเท่านี้ก็คือเริ่มต้นที่อัตราซูมที่ ยี่สิบสาม เท่านะครับ แล้วก็ปรับไปจนสูงสุดเนี่ยคือเป็นเลขสามนะครับ สูงสุดสามก็คือเป็นอัตราขยายคือสูงสุดคือ เจ็ดสิบ เท่าครับผม Harpia เนี่ยก็มาจาก body ก็เป็น ทั้งทั้งสามเซียนนะครับก็ body ก็จะเป็นแมกนีเซียมอลลอยทั้งหมด แต่ว่าอย่างตัว Swarovski แล้วก็ Zeiss เนี่ยก็จะเคลือบด้วยวัสดุเป็นเป็นสีที่เป็นยางครับ มันเวลาจับก็จะมีความเป็น rubber มากกว่านะครับผมครับส่วนขนาดและน้ำหนักเนี่ยขอลงรายละเอียดใน แนบให้ดูในในคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นเซียนสุดท้ายนะครับ ในสามเซียนก็คือ Zeiss นะครับ Harpia เก้าสิบห้า
ครับ จากที่ทดลองส่อง scope สักสามตัวนะครับ ตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือตัว Kowa ครับผม จากการส่องเนี่ยผมว่า Kowa เนี่ยให้ความสว่างได้ดีที่สุด แล้วก็สีสันสดสมจริงมากเลยครับผม โดยแล้วก็ตัว body เนี่ยก็ทำมาได้ดี ปุ่มปรับต่างๆ ใช้งานได้ปกติไม่ฝืดไม่ลื่นจนเกินไปครับ
จากที่ได้ส่อง scope ทั้ง สาม อันแล้วนะครับผมแล้วตัวที่ผมเลือกและตัวที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นตัว Kowa ตัวนี้นะครับผม สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผมได้เนี่ยมันจะมีด้วยกันที่ผมชอบจะมีด้วยกัน สอง อย่างนะฮะอย่างแรกก็คือเรื่องของความสว่าง ต้องยอมรับว่าตัวนี้มันสว่าง นอกจากจะให้ความสว่างแล้วมันยังได้ให้สีสันที่สมจริงด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจผมก็คือ ปุ่มโฟกัสตรงนี้นะครับผมที่เขาทำมาทั้งสองแบบนะฮะทั้งแบบปรับแบบหยาบๆแล้วก็ปรับแบบละเอียดนะครับตรงนี้มันทำให้การส่องเนี่ยมันดูง่ายขึ้น
ครับหลังจากที่ได้ส่องครบทั้งสามรุ่นที่เรามาทดสอบนะครับ ภาพเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่า เอ่อที่ผมเลือกเพราะว่าเพราะว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นความสว่าง การอ่าปุ่มปรับกำลังขยายและความ smooth ของ ของตัวปรับ โฟกัสนะครับ ทำให้รู้สึก ค่อนข้าง พอใจในในตัว Kowa ครับผม
ครับผมก็หลังจากที่ได้ส่องลองดูทั้ง สาม ตัวนะฮะ Swarovski Kowa แล้วก็ตัวของยี่ห้อ Carl Zeiss นะฮะก็ได้ตัดสินใจเลือก ตัวที่ชอบที่สุดคือ ตัวของ Swarovski นะฮะ ก็ของ Swarovski ตัวนี้ที่ ที่ผมชอบก็คืออย่างแรกคือ เรื่องความคมชัด ความคมชัดนะฮะตัวนี้มันจะได้ ความคมชัดที่ชัดลึกชัดตื้นน่ะมันจะผมว่าค่อนข้างทำมาได้ดีมากกว่า Zeiss กับ Kowa แต่ว่าก็ไม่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 ได้เยอะมากนะฮะแต่ว่าก็ยังมองออกอยู่ครับ ส่วนเรื่องสีสันนี้ตัว Swarovski ก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะสีสันนี่แบบ ตรงเหมือนตาเรามองเป๊ะๆเลยฮะความสว่าง ก็ค่อนข้างสว่างพอสมควรเลยครับ แล้วก็จุดจุดเด่นของ Swarovski ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกซื้อตัวหน้าเลนส์เนี้ยให้เป็นแบบสองตาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ เราจะเลือกได้นะครับ
เป็นไงครับ ได้ฟังความเห็นของน้องๆทุกคนที่ร้านนะครับ อาจจะเป็น ส่วนประกอบอันนึงนะครับ ที่จะช่วยให้ พี่ๆเพื่อนๆตัดสินใจได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมบอกให้นะครับว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่า เซียนทั้งสามเซียนเนี่ยมันสุดยอดทั้งหมดเลยครับ พูดจริงๆ การตัดสินเนี่ยด้วยด้วยดูด้วยตาเนี่ยผมว่ายากมากเลย นอกจากนี้มันก็จะมีเรื่องของสีสันนะครับ เรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าแต่ละท่านก็จะมีความชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีที่สุดก็คือ เข้ามาส่องเปรียบเทียบครับ จะได้ตัดสินใจเลือกได้ถูกว่าชอบตัวไหนนะครับผมสิ่งที่น้องๆให้ความเห็นไปเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เขามองเห็นแล้วก็เขาชอบนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จุดที่เราส่องเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของการใช้งานของแต่ละท่านนะครับยกตัวอย่างเช่น บางท่านอยากจะดูนกซึ่งระยะระยะมันอาจจะไม่ไกลมาก ต้องการสีสันที่ชัดเจนนะครับนั่นก็เป็นปัจจัยการเลือกอันหนึ่งหรือว่าถ้าจะเอาไปส่องเป้าในกีฬายิงปืนระยะไกลนะครับ นั่นก็จะมีปัจจัยอีกแบบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละครับ ถ้าอยากจะได้ สุดยอดของสโคปดูนกสโคปส่องเป้าครับ มา ดูที่เราสิครับ เรามีสามเซียนให้ท่านเลือกเลยครับผม ถึงไหมครับผม ขอบคุณครับ